สวัสดีจ้า วันนี้พามาดูสวนสัตว์ในห้างนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่โรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางนะคะ เขาก็จะมาเปิดบูธสัตว์แบบแปลกๆนะคะ เต็มเลย มาที่บูธแรกก็จะเป็นแมวลายเสือแบบนี้นะคะ น่ารักอะ่ะ แต่ซนไปหน่อยนะ เอาดี แล้วก็มีสกอตติชแมวน่ารัก อันนี้ก็จะไม่ค่อยซนนะ หลับอย่างเดียว โอเค เราพามาดูตัวร้ายของเรา จิกตัวเองไม่พอยังจะไปจิกคนอื่นอีกนะ <laughs> ที่เขามาเปิดบูธนะคะ มีสัตว์หลายชนิดมากๆเลย ทั้งแบบเรารู้จักแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะ อันนี้ก็น่าจะรู้จักแหละเนาะกระต่าย มีอาหารขายด้วยนะ ยี่สิบบาทนะคะ น่ารักมาก ยังไม่จบกันแค่นี้นะคะ แค่กระต่ายเนี่ยยังไม่พอ เดี๋ยวเราจะพาไปดู นี่ ใครกล้าหาญชาญชัยต้องมาลองนะคะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นน้องงูนะคะ ให้จับเล่น ด้านนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น เฮ้ยเขาอ่านว่าจระเข้เผือกเหรอ ไม่ใช่จระเข้เหรอเนี่ย ก็จะเป็นเผือกนะคะ แล้วก็ยังมีน้องเต่าด้วย ก็จะมีชื่อสายพันธุ์นะ แล้วก็จะมีน้องหนู เห็นได้ตามงานวัด อันนี้ไม่น่าจะแปลกเท่าไหร่ ยังไม่พอจ้าน้อง นี่ มีน้องหมาหลายชนิดมากๆ พันธุ์บูลลี่บ้างนะคะ พันธุ์เอ่อไซบีเรียนก็มีเนาะ น้องน่ารักมากเลย ใส่คอแบบหล่อเท่อะ นี่ตัวนี้ซนสุดแล้วนะจะบอกให้ น้องเป็นสายพันธุ์บูลลี่นะคะ บูธงานเหลืออีกสามวันนะคะ มาหาน้องๆกันได้นะ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์บ้านฉางนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย